สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้นะคะเราจะมาแคะหูบำบัดคิ้วนะคะ แบบผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย ค่อยๆทำใจให้สบายนะทุกคน อย่าไปเครียด วันนี้ถ้ารู้สึกเครียดก็ให้ทิ้งไว้เลย แล้วเราก็มาเริ่มผ่อนคลายกันเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย เริ่มบอกไปนี่คือดินสอนะ ไว้สำหรับเขี่ยคิ้ว ใช่ลืมบอกไป อย่าลืมนับ1 ถึง 100นะ นับในใจนะ พอนับเราจะนับไม่1 ถึง 100หรอก เราจะหลับไปก่อนเลย ไม่เชื่อลองดูสิ เริ่มนับเลยนะ เราคอยจะผ่อนคลายเราคอยจะผ่อนคลายเราคอยจะผ่อนคลายผ่อนคลายผ่อนคลาย relax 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 จะมีเสียงรบกวนรอบข้างหน่อยนะ เพราะว่าใช้เป็นไมค์ตัวนี้ มันดูเสียงรอบข้างรอบๆบ้านหมดเลยอะช่วงนี้คนอยู่บ้านเยอะ วันหยุด ต่อไปจะเป็นการเอาเส้นผมเนี่ยไปสัมผัสที่ไมค์นะ มันทำให้เรารู้สึกจักจี้ที่หูจักจี้ ทุกคนเคยเอาผมแย่ที่ไปที่หูไหม มันทำให้จักจี้แบบตัวสั่นเลยนะ ค่อยๆผ่อนคลาย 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 ผ่อนคลาย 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 ค่อยๆผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ค่อยๆผ่อนคลาย relax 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 ต่อไปเราก็จะเป่าลมเย็นเข้าที่ใบหูนะผ่อนคลายผ่อนคลาย